เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยไอ้ต้นข้าวเกี่ยวอะไรด้วยวะพี่ปู
ไปไปเร็วเร็วเร็ว หน้าตาเขาจริงจังกับทุเรียนมาก อะไร อะไรครับ
ขอเลยครับ ขอข้างเม็ดเลยนะครับ
ดูดิดูดิ เอิมอ้าปากกว้างเลยลูกเอ้ย
ต้นข้าวนี่ใช่เลย
ไม่ไปไหนเลยตอนนี้ เอา อะไรลูก พอแล้วเนาะ พอแล้วนะ อะไร ตกลงจะยังไง จะหาคนใช่ไหม
โอเค